สำหรับ น้องๆศูนย์การศึกษาพิเศษเอง ซึ่งถือว่าเป็น เด็กพิเศษ ที่นี่ก็จะมีการเตรียมความพร้อมให้กับน้องๆที่จะไปเรียนในโรงเรียนเฉพาะทางสำหรับคนพิการ
ครับ
ครับผมเองก็ขอให้กำลังใจน้องๆผู้ปกครอง แล้วก็ข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษา ได้ร่วมกันพัฒนา เด็กพิเศษ เพราะคนพิการนั้นไม่ได้อยากเกิดมาเป็นคนพิการ แต่ว่าไม่สามารถเลือกเกิดได้ สำหรับคนพิการถือว่าเป็นบุคคลที่ต้องการได้รับการช่วยเหลือเป็นพิเศษ เพื่อให้สามารถดำรงชีวิต ได้อย่างเช่น ปกติเหมือนบุคคลทั่วไปครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับท่านนายกมากครับขอบคุณมากครับนะฮะเราไม่สามารถเลือกได้เนาะท่านนายกเนาะครับผมแต่ว่าเราสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้เช่นเดียวกัน
ชมซีรีส์เกาหลีแบบพากย์ไทยฉ่ำๆด้วยราคาคุ้มสุดๆ ลูกค้า AIS กดดอกจัน678 ดอกจัน4สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก ลูกค้า True DTAC กดดอกจัน336สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก
นโยบายของสมาคมประชาคมคนตาบอดไทย ที่ได้ให้ความสำคัญ เกี่ยวกับการมีส่วนร่วมทางสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในส่วนของคนตาบอด ที่เราพยายาม ฝึกให้คนตาบอด มีจิตสำนึก เมื่อรู้จักการเป็นผู้รับแล้ว ก็ต้องรู้จักการเป็นผู้ให้ด้วย สิ่งเหล่านี้ครับ จะ กลายเป็นตัวอย่างทางสังคมที่ทำให้คนตาบอดสามารถนำไป พัฒนา ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ได้ครับ
สุดยอด
ขอบคุณมากครับ
มีพลังสุดๆมีพลังสุดๆ มันก็เป็น อีกมุมหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่ได้เห็นอะไรเงี้ยแล้วก็ อยากให้คนสนับสนุนอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆนะครับเพราะว่า เขาก็ใช้คำว่า เขามีไม่เท่าเรา และเขาก็ไม่สามารถเลือกได้ที่จะมีเท่าเรา เพราะฉะนั้น ก็ อยากให้สนับสนุนอะไรแบบนี้กันเยอะๆ
ดูคอนเทนต์ระดับโลกในราคามิตรภาพกับโมโนแม็กซ์ลูกค้า AIS กดดอกจัน 678 ดอกจัน 4 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ลูกค้า True DTAC กดดอกจัน 336 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก